สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบทเรียนออนไลน์นะครับ by ครูกล้วยครับผม สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอรายวิชาดนตรีนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเป็นนาฏศิลป์นะครับ คุณครูกล้วยจะสอนสองวิชานะครับ ดนตรีและนาฏศิลป์สลับกันไปนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ ไม่ต้องมานั่งจด ไม่ต้องมานั่งเขียนนะครับ เพียงแค่นักเรียนดูให้เข้าใจและลองตอบคำถามท้ายบทเอง แต่ไม่ต้องจดมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มนักเรียนเริ่มการบ้านเยอะมากนะครับ มีหลายวิชาเลยนะครับ ให้นักเรียนดูและให้เข้าใจ นะครับ แค่ตอบคำถามท้ายบทมานะครับ แต่ไม่ต้องจดและเขียนมานะครับ โอเคนะครับ แล้วให้นักเรียนพิมพ์ชื่อ ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่านักเรียนได้เข้าไปดูแล้ว แล้วกดไลค์กดหัวใจให้ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับป .สาม นะครับเราโดยการเรียนรู้ที่สองนะครับเราจะเรียนรู้ในเรื่องของโน้ตดนตรีนะครับ จะเนื้อหาจะค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่มันตายตัว นะครับเนื้อหาที่มันตายตัวแล้วไม่สามารถ apply ได้เลยนะครับตายตัวเลยนะครับ นะครับ โน้ตดนตรีเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้เมื่อนักเรียน ได้เรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวประเมินนะครับว่านักเรียน มีความเข้าใจขนาดไหนนะครับนักเรียนต้องใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์นะครับ แทนเสียงและจังหวะเคาะได้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับนักเรียนต้องใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แทนเสียงและจังหวะเคาะได้ นะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนักเรียนมีหนังสือหยิบหนังสือมาประกอบเลยนะครับหยิบประกอบอ่านไปพร้อมกันเรียนไปพร้อมกัน พร้อมหรือยังครับ หนังสือมาครับหนังสือมาเลยครับโอเค นักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมครับเป็นโน้ตสากลครับที่เป็นเนี่ยมีบรรทัดห้าเส้นแล้วก็ มีตัวหนังสือมีตัวนี้เขาเรียกว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับ นะครับโน้ตบรรทัดห้าเส้นกับตัวโน้ตสากลตรงนี้ เราไม่ได้เรียนแค่ระยองนะครับโน้ตสากลตรงนี้ เรียนทั่วโลกเลยนะครับพม่าอเมริกาญี่ปุ่นอินเดียเวียดนามพม่าสิงคโปร์ ทั่วประเทศเรียนเหมือนกันเหมือนกับเราเหมือนเลยนะฮะนี่เขาเรียกว่าโน้ตสากล นะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาก นะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากวันนี้นักเรียนค่อยๆดูตามไปแล้วกันนะครับ วันนี้จะมีในเรื่องของโน้ตดนตรีไทยและโน้ตที่สากลนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเปิดกันเลยนะครับ ได้ยินเสียงออกไหมครับหมดเวลาแล้ว โอเคครับผมคราวนี้นักเรียนมีหนังสือเปิดเลยนะครับ วันนี้คุณครูมาอัดคลิปวิดีโอที่โรงเรียนนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะ เสียงของโรงเรียนเสียง ลมเสียงสุนัขเห่าแถวนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการอัดไลฟ์สดเลยในการสอนออนไลน์นะครับ วันนี้โอเคครับวันนี้ก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้จักความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ตก่อนครับ ความหมายของ ตัวโน้ตตัวโน้ตคืออะไรครับ ตัวโน้ตคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะครับ ที่ใช้ บันทึกโน้ตดนตรี แล้วก็ใช้บ่งบอกระดับเสียง ความสั้นความยาวของบทเพลง นะตัวโน้ตจะบ่งบอกนะครับว่า มันตัวไหนความสั้นยาวนะครับ ยาวหรือสั้น นะครับ นี่คือความหมายของตัวโน้ตนะครับอ้าวโอเค มีหนังสือเปิดตามเลยครับ หน้าต่อไปเลยครับ ดูแล งงไหมเอ่ย นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของระดับเสียงของตัวโน้ตกัน นะครับ วันนี้เราเรียนพอคร่าวๆนะครับ ถ้าเรียนเกี่ยวกับโน้ตดนตรีแล้วมันจะค่อนข้างยากนะครับ เราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็จะมีตัวอย่างด้วย โอเค คราวนี้เรามาดูระดับเสียงของตัวโน้ตครับ ตัวโน้ตนะครับ เป็นสัญลักษณ์บอกเสียงสูงเสียงต่ำครับ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโด เคยได้ยินไหมครับ โน้ตดนตรีมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ มีเจ็ดตัว แต่เมื่อกี้ที่ครูท่องไปมีแปดตัว ลองท่องใหม่นะครับ นักเรียนดูตามภาพประกอบครับ จากล่างไปหาบนเลยนะครับ ครับ โดเรมีฟาซอลลาที มีเจ็ดตัวนะครับ เมื่อกี้ครูบอกว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโด นั่นหมายความว่าเป็นเสียงตัวโดตัวนี้ จะอยู่ข้างบน นะครับ โน้ตดนตรีมีอยู่เจ็ดเสียงนะครับจำให้ดีนะครับ มีอยู่เจ็ดเสียง วันนี้เป็นแค่พื้นฐานก่อนนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้แค่โน้ตดนตรีไทยก่อนนะครับ โน้ตมีอยู่เจ็ดเสียงครับ คือตัว โด เร มี ฟา ซอล ลา ทีนะครับ มีเจ็ดตัวเองอลองท่องย้อนกลับครับ ที ลา ซอล ฟา มี เร โด ก็เดี๋ยวนักเรียนจำก่อนนะครับ มีเจ็ดตัวนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีนะจำง่ายๆแค่นี้ก่อน มีเจ็ดตัวนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูระดับเสียงกัน นะครับ โด วันนี้เราจะแทนค่ากันนะครับ ถ้าบอกว่าโด ดอโอโดนะครับ โดเป็นตัวโน้ตนะครับ ตัวย่อคือดอเด็ก นะครับ ตัวย่อคือตัวดอเด็กนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็คือตัว C นะครับ ส่วนที่เราต้องจำนะครับคือโด ตัวย่อภาษาไทยคือดอเด็ก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือตัว C นะครับ จำก่อนนะครับ นี่คือให้นักเรียนต้องจำนะครับ อันนี้คือตายตัวเราสามารถไม่ขยับเขยื้อนได้ คราวนี้มาดูโน้ตภาษาอังกฤษก่อนตัวนี้เพื่อทำความเข้าใจนะครับ โน้ตภาษาอังกฤษตัวนี้มีเจ็ดตัวเหมือนกัน แต่จริงๆตัวนี้มีแค่จริงๆแล้วเจ็ดตัวนะครับ มี เริ่มจาก A B C D E F G มีเจ็ดตัวนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ เรามองจาก A ตัวนี้ครับ ลองดูจาก A ตัวนี้นะครับ A และลองนับนะครับ นักเรียนลองท่อง A A and มด B บนนกเลยนะครับ มันจะเรียงกันอัตโนมัติเลยครับนักเรียนดูครับ A B ขึ้นไปครับ C D E F G หมด G ปุ๊บไปหา A ใหม่ครับ นะครับนี่คือหลักง่ายๆครับ ภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ เริ่มจาก A เหมือนกันครับ A B C ถึง G ครับ แต่ณตรงนี้นะครับเราจะเริ่มจากตัว C ก่อนนะครับ จาก C ก่อนนะครับ สังเกตมันก็จะเรียงกัน ถ้าสมมติคุณจะเอา A B มาไว้ข้างหน้า A B เห็นไหมครับ C แล้วก็ D แล้วก็ E มันจะเรียงกันเลยครับนักเรียนตรงนี้มันเรียงอัตโนมัติเลยนะครับ แต่มันจะไม่เอา A ขึ้นมาก่อนครับ เริ่มจากตัว C ก่อนครับโอเค สิ่งที่เราต้องจำนะครับ คือระดับเสียงคือโด ภาษาไทยนี่ดอเด็กครับ ภาษาอังกฤษตัว C ครับเร ภาษาไทยครับรอเรือ ภาษาอังกฤษ D ครับนะครับนักเรียนดูตามภาพเลยนะครับ ถ้าภาษาไทยอ่ะจำไม่ยาก เช่นโดก็ดอเด็ก เรก็รอเรือนะครับ เป็นพยัญชนะตัวย่อนะครับจำง่ายๆ แต่ภาษาอังกฤษนักเรียนอาจจะจำยากนิดนึงนะครับ อาจจะจำยากนิดนึงวิธีวิธีการจำนะครับ นักเรียนวิธีการจำจำอย่างนี้นะครับโน้ตภาษาอังกฤษมีเจ็ดตัวคือ A ถึง G ไล่ไปเลยครับ A B C D E F G เจ็ดตัวครับ แต่ณตรงนี้เราตัด A ตัด B ทิ้งก่อน เอาไปต่อท้าย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัว C ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการทำง่ายๆแค่นี้ก่อนอย่าลืมครับนี่เป็นแค่เบื้องต้นให้ได้รู้ก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเคไปหน้าต่อไปเลยครับหน้าต่อไปเลยโอเคคราวนี้เรามาดูโน้ตดนตรีไทยครับดนตรีไทยมีอยู่เจ็ดเสียงครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่าโดก็คือขออนุญาตเกาหัวครับโอเคคราวนี้โดก็คือดอเด็กครับเรคือรอเรือมีคือมอม้าครับฟาคือฟอฟันซอคือซอโซลาก็คือลอลิงทีคือทอทหารอันนี้จำง่ายครับดนตรีไทยนะครับนะครับสัญลักษณ์ดังกล่าวจะทำให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลงได้ถูกต้องตามต้นฉบับครับโน้ตดนตรีไทยไม่ยากนะครับโอเคครับลองไปดูครับคราวนี้มาดูโน้ตดนตรีไทยอันนี้เดี๋ยวเราเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะมาอธิบายอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับโน้ตดนตรีอ่านอย่างนี้นะครับวิธีการอ่านโน้ตดนตรีไทยนะครับนักเรียนดูอันนี้คือห้องเพลงนะครับในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะครับนักเรียนดูในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะนะครับขีดขีดขีดแล้วก็ดอเด็กหมายความว่าจังหวะที่หนึ่ง สอง สามไม่ต้องพูดนะครับให้มาพูดจังหวะที่สี่คือตัวโดนะครับวิธีการทำง่ายๆครับคือทุกห้องนะครับสังเกตในหนึ่งห้องจะมีอยู่สี่จังหวะนะครับ ห้องแรกอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องเพลงนะครับตอนนี้เป็นห้องเพลงห้องเพลงนะครับ ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ จังหวะที่หนึ่งไม่ต้องออกเสียงจังหวะที่สองไม่ต้องออกเสียงครับจังหวะที่สามไม่ต้องออกเสียง มาออกจังหวะที่จังหวะที่อะไรครับ ถูกต้องครับ จังหวะที่สี่ครับ อ่ะเราออกเสียงโดจังหวะที่สี่ นะครับ ถ้านักเรียนมาดูห้องที่สองครับ นะครับห้องที่สองครับจังหวะที่หนึ่งต้องออกเสียงไหมครับ ไม่ต้องนะครับ ออกจังหวะที่สองและสี่ นะครับเหมือนกันครับดูตามภาพไปเลยนะครับนี่ก็คือการอ่านโน้ต เพลงไทยนะครับ นะครับหนึ่งเนี่ย หนึ่งสองสาม นักเรียนลองไม่ต้องอ่ะครูจะทดสอบให้สักสองห้องเพลงแล้วกันลองปรบมือนะครับนี่คือจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้ เราจะมาดูห้องแรกครับ โด เราปรบมือนะครับแต่จังหวะที่หนึ่ง สอง สามเรายังไม่ต้องพูดเราจะมาพูดตรงจังหวะที่สี่นะครับลองดูนะครับ โด นะครับ อันนี้มาดูตัวที่สองครับห้องที่สองครับ เราจะพูดคำว่าโดตัวที่อะไรครับจังหวะที่สองและที่สี่ก็คือ โด โด นะครับนี่คือการอ่านโน้ตเพลงไทยครับง่ายๆครับหนึ่งห้องมีสี่จังหวะนะครับให้เล่นตามจังหวะเลยครับจังหวะที่หนึ่งไม่ต้องเล่นสองไม่เล่นอ่ะถ้ามุดมาตรงนี้ เอาตัวนี้เหมือนกันครับคือ เช่นห้องนี้ครับจังหวะที่หนึ่งไม่ต้องเล่นมาเล่นจังหวะสองจังหวะสามไม่ต้องเล่นแล้วมาเล่นจังหวะ สี่นี่คือการอ่านโน้ตเพลงไทยนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อน ต่อไปคราวนี้เราจะยากขึ้นมาแล้วเป็นโน้ตดนตรีสากลครับโน้ตดนตรีสากลคืออะไรครับโน้ตดนตรีสากลคือ เครื่องหมายที่ใช้แสดงความยาวและ ระดับความสูงต่ำของเสียงดนตรีครับซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ระดับเสียงของโน้ตดนตรีสากลจะทราบได้จากตำแหน่งของบรรทัดห้าเส้นเดี๋ยวเราจะมีเรียนต่อไปป สี่ นะครับ นอกจากนี้โน้ตดนตรีสากลแต่ละตัวจะบ่งบอกถึงความค่าความยาว ของโน้ตที่ต่างกันนะครับซึ่งสามารถทราบได้จากลักษณะของตัวโน้ตดังนี้ครับ ยากมาแล้วนะครับตั้งใจครับไปครับโอเค อันนี้คือส่วนที่นักเรียนต้องจำและ ลักษณะของโน้ตดนตรีสากลจะมีรูปร่างอยู่สี่ตัวนี้ให้ดูสี่ตัวก่อนนะครับโน้ตตัวแรกคือกลมๆครับตัวนี้มีค่าเท่ากับสี่จังหวะ นะครับเขาเรียกว่าโน้ตตัวกลม ครับตัวนี้คือโน้ตตัวขาวครับสองจังหวะ ตัวที่สามครับโน้ตตัวดำครับมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะและตัวสุดท้ายครับคาเบตหนึ่งชั้นมีค่าครึ่งจังหวะ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับให้ดูเบื้องต้นก่อนโอเคทีนี้ เพื่อนักเรียน ได้มีความเข้าใจก่อนว่าโน้ตตัวดำสี่จังหวะนั่นคืออะไรโน้ตตัวขาวนั่นคืออะไรนะครับครูมีตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับคุณครูมีตัวอย่างให้ดูในเรื่องของ โน้ตการอ่านค่าความยาวความสั้นของตัวโน้ตถ้าพร้อมแล้วนะครับนักเรียนไปชมตัวอย่างกันนะครับว่าโน้ตทั้งสี่ตัวนั้นมีความหมายมีค่าความยาวเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วลองไปดูกันครับ
ครับ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้น ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับว่าค่าความยาวของโน้ตนั้นวิธีการฝึกหัดนั้นทำแบบไหนนะครับมีตัวหนังสือนะครับอยู่เจ็ดตัวคือมาเรียนโน้ตดนตรีกันเถอะวิธีง่ายๆครับเพียงแค่นักเรียนออกเสียงลากยาวตามตัวโน้ตนะครับเช่นคุณครูจะเอาตัวกลมมาไว้ข้างล่างนะครับ นักเรียนต้องออกเสียงแต่ละคำให้มีความยาวเท่ากับตัวโน้ตนะครับตัวโน้ตตัวแรกคือโน้ตตัวกลม ออกเสียงลากยาวไปครับ เช่น มา ลากไปสี่จังหวะ พอเข้าใจยังครับถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวลองไปฝึกหัดกันครับคุณครูจะมีจังหวะให้ฟังด้วยนะครับพร้อมนะครับ ลากยาวกี่จังหวะนะครับ พร้อมครับ สอง สาม สี่มาเรียนโน้ตดนตรี กัน เธอ ง่ายไหมครับ อันนี้คือโน้ตตัวกลมนะครับคราวนี้เราไปลงดูโน้ตตัวขาวกันบ้างเอาโน้ตตัวขาวมาวางเลยครับ อันนี้เราจะออก ลากยาวไปสองจังหวะนะครับเช่นมาเรียน นะครับโอเคพร้อมกันลองไปทำแบบฝึกหัดตัวขาวกันครับ สอง สาม สี่มาเรียนโน้ตดนตรี กันเธอจบครับ ง่ายไหมครับโอเคครับต่อไปแบบทดสอบฝึกหัดโน้ตตัวดำครับ โอเคครับลองกันนะครับลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่มาเรียนโน้ตดนตรีกันเถอะ พอเข้าใจยังครับไม่ยากเลยอ่ะโอเคโน้ตต่อไปเป็นโน้ตตัวคาเบ็ดย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของจังหวะจำได้ไหมครับว่าจังหวะครูบอกว่ามีตบแล้วก็ยก นะครับแต่ตัวคาเบ็ดเนี่ยวิธีการนับนะครับวิธีการออกออกเสียงคือให้ออกเสียงตรงจังหวะตบแล้วก็ยก นะครับก็จะเร็วขึ้นเช่น มาสังเกตนะครับนับตัวนี้ตรงนี้ก็นับด้วย มาเรียนโน้ตเห็นไหมครับ พร้อมโอเค พร้อมไหมครับหนึ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่มาเรียนโน้ตดนตรีกันเถอะ เลยไหมครับ นี่ครับแบบฝึกหัดง่ายๆเลย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับลองฝึกตามนะครับให้นักเรียนรู้และเข้าใจมองเห็นภาพเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าความสั้นความยาวของโน้ตทั้งสี่ตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง โอเคพอเข้าใจนะครับ
เป็นไงไหมครับพอเข้าใจไหมครับว่าค่าความยาวของความสั้นของตัวโน้ตนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ได้ดูผ่านตาก่อนนะครับเป็นแค่เบื้องต้นนะครับนักเรียนครับโอเคดูต่อไปครับ นี่คือตัวอย่างเพลงโน้ตสากลนะครับ อันนี้คุณ นักเรียนอาจจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวเราเปิดเทอมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของโน้ตจริงๆจังๆเลยนะครับการนับจังหวะครับก่อนนี้เรามาดูในเรื่องของการนับจังหวะการนับจังหวะช่วยให้สามารถการขับร้องเพลงและบรรเลงเพลงได้อย่างถูกต้องนะครับเมื่อนับจังหวะในบทเพลงได้ถูกต้องแล้วจะทำให้ขับร้องบทเพลงและบรรเลงดนตรีได้อย่างไพเราะและตรงตามจังหวะด้วยครับ ทีนี้เรามาลองฝึกข้อจังหวะกัน นะครับง่ายๆครับคือ การนับสี่ครับ แล้วมานับถึงจังหวะสองและสี่ให้ปรบมือง่ายๆครับ นับไปเรื่อยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยแต่เราจะปรบมือจังหวะที่สองและสี่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตบมือพร้อมกันนะครับพร้อมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ เป็นไงครับยากไหมอันต่อไปครับคราวนี้เราจะ ตบจังหวะที่หนึ่งถึงสี่คือปรบทุกทุกจังหวะที่นับเลยนะครับ ครับ ตบหนึ่งถึงสี่ตบหนึ่ง สอง สาม สี่ตบเลยนะครับพร้อมหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ง่ายไหมครับง่ายๆเลยครับนี่คือจังหวะนะครับนี่คือจังหวะเบื้องต้น นะครับเราข้ามไปก่อนโอเคทีนี้ไอ้อ่าแบบฝึกทดสอบยากๆเดี๋ยวเราเปิดเทอมเรามา เราเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเรียนในนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับโอเควันนี้เรามาเรียนโน้ตดนตรี เรื่องของโน้ตดนตรีมีแบ่งออกเป็นโน้ตดนตรีไทยและ โน้ตดนตรีสากลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบทดสอบนะครับ พร้อมครับ ข้อหนึ่ง อย่าลืมนะครับไม่ต้องจดอะไรแล้วนะครับไม่ต้องจดแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปนะครับให้นักเรียนลองทำตามเลยนะครับลองทำตาม ลองฝึกตอบอ่านและลองตอบถ้าคุณครูพูดเร็วไปให้หยุดวิดีโอก่อนแล้วลองตอบคำถามนะครับ แล้วก็ประเมินตัวเองว่านักเรียนได้กี่ข้อ ครับไม่ต้องเขียนไม่ต้องจดมานะครับ นะครับ โอเคนะครับไปครับข้อหนึ่งครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แยกระดับเสียงของดนตรีคืออะไรครับ ในหนังสือมีนะครับกอกะข้อหนึ่งตัวเลขข้อสองบันไดเสียง ข้อสามครับโน้ตเจ็ดเสียง ข้อสี่ครับประทัดห้าเส้น ครับผมต่อครับไปข้อสองครับ โน้ตเสียงใดมีระดับเสียงสูงที่สุดครับ กอไก่ฟาข้อสองซอนข้อสามลาข้อสี่ทีครับ ไปครับข้อสามครับ มีซอนโดเล มีซอนโดเลนะครับถ้าใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ข้อใดใช้แทนตัวโน้ตครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ไม่เข้าใจเปิดไปหน้าแรกนะครับเปิดไปหน้าแรกเมื่อกี้มีให้ดูครับ ลองตอบมาดูนะครับ โอเคนะครับไปแล้วนะครับ ครูพูดเร็วไปนักเรียนหยุดวิดีโอก่อนแล้วค่อยดูแล้วค่อยตอบนะครับไม่ต้องจดไม่ต้องเขียนอะไรเลยตอบไว้ในใจแล้วประเมินตัวเองนะครับว่าตัวเองได้เท่าไหร่นะครับข้อสี่ครับข้อใดไม่สามารถนำมาใช้ เป็นตัวกำหนดของจังหวะได้ครับ จังหวะจังหวะนะครับ หนึ่งปรบมือข้อสองข้อโต๊ะข้อสามวิ่งแข่งข้อสี่ย่ำเท้า ง่ายมากครับ ต่อครับไปครับข้อห้าครับ ข้อใดเป็นตัวกำหนดว่าแต่ละบทเพลงมีลักษณะที่แตกต่างกัน นะครับข้อใดเป็นตัวกำหนดว่าแต่ละบทเพลงมีลักษณะที่แตกต่างกันครับข้อหนึ่งครับเครื่องดนตรีข้อสองผู้เล่นดนตรี ข้อสามผู้ฟังดนตรีข้อสี่โน้ตเพลง เลือกมาครับ ต่อไปครับข้อหกครับ สัญลักษณ์ของอักษร ทหารลอลิงดอเด็กมอมาเป็นสัญลักษณ์ แทนโน้ตตัวใดครับโอ้ง่ายมากเลยนักเรียน ง่ายมากครับ โอเคต่อกันนะครับข้อเจ็ดนะครับ หยุดวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับข้อแปดครับข้อเจ็ดครับสัญลักษณ์โน้ตใดมีระดับเสียงต่ำกว่าตัวฟา โดเรมีฟาซอลลาทีคิดเองครับตัวไหนต่ำกว่าครับ หยุดวิดีโอก่อน แล้วอ่านนะครับ โอเคครับไปต่อเลยนะครับข้อแปด ข้อใดมีความสัมพันธ์กับภาพมากที่สุดครับ ดูจากภาพครับ จากต่ำไปหาสูงนะครับ อันไหนมีความสัมพันธ์ครับ เอาโดเรมีฟาซอลมาใช้นะครับ โอเคต่อเลยครับคิดว่าได้คำตอบแล้วนะครับ หยุดวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับหยุดวิดีโอก่อนนะโอเคครับ ต่อข้อเก้าครับโน้ต ตัวใดต้องนับจังหวะสี่ครั้ง จึงหยุดครับโอ้ง่ายมากเลยเมื่อกี้มีตัวอย่างให้ดูแล้วครับตัวไหนมีค่าสี่จังหวะครับ ดูจากภาพแล้วตอบครับ คิดว่าคงได้คำตอบแล้วไปข้อสุดท้ายครับข้อสิบ นะครับข้อใดเรียงระดับโน้ตที่มีอัตราจังหวะน้อยที่สุดไปหามากที่สุดครับ น้อยไปหามากนะครับ โอเคมาดูเฉลยกันครับ ข้อหนึ่งตอบข้อสามนะครับโน้ตเจ็ดเสียง ถูกไหมครับ โอเคครับไปข้อสองครับ เสียงใดมีระดับสูงที่สุดครับตอบข้อสี่ตัวทีเก่งมากครับผมข้อสามครับไปอย่างรวดเร็วนะถ้าคุณครูพูดเร็วหยุดวิดีโอก่อนนะครับหยุดวิดีโอก่อนเพราะครูไม่ได้สอนสดนะหยุดวิดีโอแล้วอ่านก่อนนะครับข้อสามตอบข้อสองครับ ข้อสี่ครับข้อใดไม่สามารถนำมาใช้ตัวอักษรตอบข้อสามครับวิ่งแข่งไม่สามารถนำมาเป็นตัวกำหนดได้เลยต่อไปครับผม ข้อห้าครับข้อใดเป็นตัวกำหนดครับตอบข้อสี่โน้ตเพลง ต่อไปครับ ข้อหกครับ สัญลักษณ์ของ ตอบข้อสามครับที่ลาโดมี นะครับต่อไปข้อเจ็ดครับ เสียงต่ำจากตัวฟาก็คือเรมีครับข้อหนึ่ง ถูกไหมครับต่อไปข้อแปดครับ ข้อใดมีความสัมพันธ์กับภาพครับก็คือต้องตอบโดเรมีคือต่ำไปหาเสียงสูงครับข้อสี่ครับต่อไปข้อเก้า โน้ตที่มากที่สุดสี่จังหวะคือโน้ตตัวนี้ครับคือโน้ตตัวดำข้อหนึ่งครับ ต่อไปข้อสิบครับ นี่ครับจากน้อยไปหาสุดน้อยไปหามากที่สุดคือเป็นหนึ่งชั้นดำขาวและกลม เป็นไงบ้างครับใครถูกสิบข้อบ้างครับ เหลือให้เลยเยี่ยมมากโอเคเป็นไงบ้างครับโน้ตตีมีความยาก ยากไหมครับ นะฮะเนื้อหาวันนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นนะครับวันนี้เป็นแค่โน้ตเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเนื้อหา ครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจจะต้องมาเรียนศึกษาที่โรงเรียนมาดูตัวอย่างที่โรงเรียนนะครับ ว่าถ้าเรียนไปแล้วนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เปิดเทอมเราต้องภาวนาว่าให้โควิดหมดไวๆเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ พบกันคลิปหน้าในวิชา นาฏศิลป์ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย